สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาริต้าสาวผมยาวทุกคนมื้อนี้เฮาก็จะได้เดินทางกับสวรรค์เขตเพราะว่ามื้ออื่นจะเป็นดองของน้องบุมบิมสาวผัวเลยเด้อก่อนอื่นเนาะเฮาก็สิมาแกะเบิ่งกระเป๋าที่ เอฟ ซี หรือว่าเอ้ยหักเนาะฝากมาให้สองใบคันว่าปันให้อาริต้าหน่วยหนึ่งสาวน้อยหน่วยหนึ่งเนาะ
เอื้อยยังเอาให้เจ้า
กระเป๋า เอ้ยเพชร
เอื้อยเพชร โอ้เอื้อยเพชร
สวยบ่
งามเลย
ตัวนี้ไว้ก่อน
กระเป๋าเน่าๆเจ้าหาเอาไป
เห็นว่ากันเนาะ นี่
กระเป๋าบ่เคยซักจักเทื่อ งามเด้อ
งามบ่
อืม
แต่ว่ามีเลือกสองสีเราสิเลือกก่อนว่าเอาสีใด
สีนี่ก็งาม
สีนี้คล้ายๆคือสีงูดินบ่ฮะ
อย่าเผาหยัดเขานะเอาออกเลยเอาออกเลยหยุดก่อน
สีหยัง เด้กระเป๋านี้ก็ได้ นะบางเทื่อก็อาจจะเป็นสีคือกันเดี๋ยวเราบอกว่า เอฟ มาซ้ำสองอัน
ไอ้เพชรก็ซื้อกระเป๋าให้เจ้า
อ๋อมีสีดำกับสีงูดิน สีแดงงาม
สีดำบ่งาม สีดำมันก็เก๋อยู่เท่ดีสีดำก็
ไม่ใส่กับเสื้อสีขาวสีหยังเด้
อืม สรุปสิเอาสีหยัง
ไปเลือกให้แน่เอาสีหยัง
เลือกเอานะแม่
สีได้ค่ะกาลิตะ สีได้คอนเซ็ปต์น้องน้อย อันน้อยหนึ่ง
จักสิสีใดดี สีดำงามแต่สีนี่ก็ งามอีกอีกแบบมันขึ้นกว่าจะหมด
เอาเบอร์สองค่ะ
นางน้อยนี่
<laughs> สีแดงงาม
บ่ข้อยบ่เลือกดอกข้อยเลือกแล้วเจ้าสิบ่เอา
ก็เลือกให้เลือกให้นี่นี่ฮะ
สีดำ
เอาสีดำ
สีนี่ดิสีนี่งามกว่านี่เอาสีนี่ สีดำมันบ่นะ มันบ่อาจ
อ่าเนาะ
อืม
เอาสีนี้สะ สีนี้นะทุกคนไอ้เพิ่งเลือกให้ส่วนสีนี้สิให้ซะน้อย เราว่าว่าอันปั้นให้ซะน้อยก็ได้เขาก็เลยสิปั้นให้เพิ่นเนาะ
งามมาเลยเราเอฟกะ
นี่ งานมาสองสีเนาะ
ขอบใจไอ้เพชรเด้อ
ได้เด้อไอ้เพิ่นเลือกให้สีนี้
สีดำก็งามเพราะว่าเจ้าใส่เสื้อสีดำแล้วเจ้าพายมันก็เป็นแบบคืออันนั้น
สรุปหาสีหยัง
บ่ฮู้ มันงามหมดสองเอาสีได้ก็ได้เอา
เอาจะพายเขาเบิ่งดูเอา
ไปนะ
จะพายเบิ่ง
ผมไปใส่เสื้อสีดำ
ปิดมาดีๆสีนี่ก็งามเลยเนาะมันอาจดี เอาลองสีดำเบิ่ง
สบายดีสบายดีเบิ่งอากอยนะ
ลองสีดำเบิ่ง
เปิดอะไร
ลองสีดำเบิ่ง
อืม เอ้า
งามเบิดสอง
งามหมดซองกูก็สิเลือกหยัง เอาตัวนี้
อาจจะว่าเลือกสีนี้ให้ก็เอาสีนี้
สีดำก็งาม จูจะใส่เสื้อสีขาว
นั่นแหละ
สีนี้ก็งามนี่
เอาสีนี้ละสาว
เอา
ไป จะเอาไปให้สาวน้อย
เอา ถือไป
ในห้อง เพราะว่าเขาจะกลับบ้านแล้ว ก๊อกก๊อกอยู่ไหมเอ่ย มากระเป๋านี่ ออกมา งามเหรอ
อุ๊ยสบายดี ขอบคุณค่ะ
เอาสีได้สองสี
ที่ได้ก็ได้
สีได้กันนะ
มันงามหมดซองเนาะ
เอองามเบอร์สองอ่ะฝากมือเอาน้ำมาให้ในสตรอเบอรี่ยัง
แมน ถึงว่าแล้วบ่นี่
เพราะว่าเขาฝากสตรอเบอรี่ไว้อยู่ในตู้เย็นเอซี
มันสิไปกินน้ำเย็นมัน
เขายังไม่ได้ซื้ออยู่ตู้เย็นปันนะ
สิกินน้ำเย็นหน่อยเด้อ
ขอกินน้ำเย็นหน่อยเด้อพอนะ
บ่ได้แช่
ไปตีบ่เมื่อนำกันบ่อยสิ
ได้หน่อยเอาเว้ย
เอ้ยห้านก็ไม่ได้เปิดปะนะสิเปิดห้าน บ่เอาแต่
ปาเต้นี่จังมือแล้วมัน
เอาแต่อันนี้ก็ได้สตรอเบอรี่ก็ได้เอาไปกินไหมนี่ฮะเอาไปกินไหมนี่
นี่บ่เอาแบบมัน
ทีนี้เขาจะเอามือเนาะ นี่สตรอเบอรี่เอาไว้ตู้เย็นยังสดๆอยู่ พอดีให้เมื่อให้แม่ให้พ่อ ซิม มียังเฮ้ย
ปาเต้
จะกินปาเต้เหรอ อะ ไอ้แซง ไป ได้แล้วบอก ล็อกห้องประตูประต่างไว้ดีๆรถเจ้านี่บ่ใส่อันโซ่รถบ่ไอ้แซง
อืมคอนเสิร์ต
รถเจ้าบ่ใส่โซ่รถบ่
เบิ้งรถที่ข่าวมาใช่
ยันเขาเอาไป
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย
ว่าจะเอาไปค่ายเลยแหละ
ขอบใจเด้อ
บ่มานำกันบ่ บ่มานำกันบ่
ถ้าไปคอนเสิร์ตนำกันซะ
โอเค เหงาแล้วสิมันฝากเบิ่งห้องเลยเด้อ
ว่าสิขี่ว่าสิจ้างรถเมล์เมื่อเนาะเพราะว่ามันก็ยากนะครับไปกับมามันก็ใส่น้ำมันก็สองล้านพู้นแหละ
เอาแบบเดิมของบาซุป
ใส่เต็มทางตลอด นะ
ว่าสิขี่รถเมล์แต่ว่าขี่รถไปเองซะ เพราะว่าพอดีพ่อแม่เพิ่งเราก็สิเดินทางมาแต่เวียงจันทน์มื้ออื่น ขอบใจเด้อสำหรับกระเป๋าเด้อ ตอนนี้ฮอดเมืองคงเลยเนาะ ไอ้แสงยังบ่เคยไปเที่ยวบ้านสวนจักเทื่อ
อยากไปเท่าใดเทื่อแล้วบอกให้พาไป อั่น ขี่อั่น
เจ็ตสกีบ่
เจ็ตสกีบ่เขาเอิ้น
ดินน้ำหนองโอ้แต่มันบกล่ะ
ขี่บ่ได้ดอกเนาะ
ตอนน้ำหลายจะบ่ไปได้อยู่หักมันบ่กว้างแหละ
เราอยากไปขี่เท่าใดเทื่อแล้วไป
พาไอ้แสงมาหลิ้นบ้านเนาะ
ลองเบิ่ง
เพราะอยู่ห้องก็เหงาหงอดยังบ่ทันเมื่อหาเมีย
มาฮอด
พอดี
นาโปงแล้ว
พอดีเปลี่ยนกันขับกับไอ้เผิงอาริต้าก็นอนทางหลังนี่แหละ แวะซื้อปลาเค็มไข่อีกแล้วให้พ่อเฒ่า เหม็นเนาะปลานะ
อืมมันมันเข้ากับแอร์นะ
อืม จักจักโมงสิฮอดตอนนี้สี่โมงครึ่งเกือบห้าโมงแหละ เผื่อฮอดก็ประมาณ
สี่ห้าหก ประมาณเจ็ดผมก็จัก
เจ็ดโมงเนาะ ไปเบิ่งกันว่าสถานการณ์อยู่ทางพุ่นไปฮอด ไสแล้ว ดำเนินการไปฮอดไสแล้วเนาะ ทำอิฐว่าสิ สิชวน สาวปูแล้วก็ไอ้เขียวเมือนำเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าสิไปเชียร์น้ำฝน ไป ประกวดนางสาวเก็บกาแฟ แล้วก็เลยได้มาได้สามคน ว่าสิขี่รถ ตู้เมือเองก็แบบว่าย้านยากหั้นนะ เที่ยวไปเที่ยวมา ก็เลยว่าเอารถเองซะเมือใส่น้ำมันมาก็แปดแสน ไปกลับก็ถืออยู่ ล้านหก
คนสอดๆนะ ไปจุปุงจุปุง
มาเนาะในระหว่างทางกลับบ้านอาริต้าก็สิมา อ่าเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะ ก็คือพ่อแม่อ้ายเผิ้งหั้นได้ ขึ้นเมือเวียง แต่ประมาณสองอาทิตย์แล้วเนาะ เพิ่นเมือกวดเบิ่งสุขภาพแล้วก็เมือเช็กเบิ่งว่าเป็นหยังเป็นหยังเนาะ คือทำอิฐน่ะเช็กอยู่สะหวันนะเขตคลินิกเวียดหั้นเพิ่นเว้าว่าเป็นหัวใจพลิ้ว ก็จนกินยา ยาเพิ่นให้มาประมาณเดือนสองเดือนแหละ ไปกวดอีกแหละ รู้สึกว่ายังบ่ดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจให้เอื้อยอ้ายเผิ้งหั้นมารับพ่อแม่ อ้ายเผิ้งหั้น ขึ้นเมือกวดอยู่เวียงตื่ม หลังจากมากวดอยู่เวียงเนาะ ไปโรงหมอใหญ่ไปบ่อนใหญ่บ่อนสุดในลาวนี่นะว่าซี้ซะ ก็คือผลออกมานะหัวใจเลาบ่ได้เป็นหยัง นะ แต่ที่ผ่านมาเดะซะเฮ็ดให้เรารู้สึกแบบ วิววิวรู้สึกแบบว่าอ้าพ่อเป็นหัวใจพลิ้วจั่งซี้นะ บัดนี้ไปเช็กเบิ่งเพิ่นก็บอกว่าหัวใจนี่บ่ได้เป็นหยังปกติบ่ได้พลิ้วบ่ได้รั่วบ่ได้อิหยัง มีแต่ไขมันโรคหัวใจหน่อยหนึ่ง แล้วก็หลักหลักนี่แม่นปอดเพิ่น ปอดเพิ่นหั้นยังมีเชื้อเก่าอยู่ สิว่าง่ายง่ายก็คือวัณโรคเลาหั้นยังมีเชื้อเก่าอยู่ เลาก็เลยเมื่อย ปอดเลา เขาฮ้องอิหยังดำบ่หรือเปื้อนนี่แหละ แล้วบัดนี้ก็ไปบำบัดพร้อมนำ บำบัดก็บำบัดร่างกายที่เราเมื่อยแล้วก็แบบเจ็บแข้งเจ็บขาหั้นเนาะ เอื้อหมกก็ได้พาไปบำบัดอยู่ศูนย์หยังก็บ่รู้แหละ แต่เราไปถูกใจตัวนี้เนาะ นี่ลิต้าสิเอาให้เบิ่ง อันนี้จะเป็นเครื่อง เครื่องนวดตีน ส่วนหลายเรามักมึนขาเดะ แต่เป็นเครื่องนวดตีนที่เรานวดแล้วรู้สึกว่ามีแรง นี่เนาะ โครงการเกาหลีหรือญี่ปุ่นนี่แหละ เครื่องหนึ่งอะมันถูกอยู่ อ่า เก้าร้อยปลายเหรียญนี่แหละ แล้วบัดนี้เพิ่นลดให้ แล้วเพิ่นลดเปอร์เซ็นต์ให้ ให้เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์บ่ แล้วก็ถูกอยู่ สามร้อยสี่สิบเหรียญที่ว่าซื้อให้พ่อเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นอยากได้ แล้วว่าให้ลูกหั้นซื้อให้แหน่เนาะ เราก็ซื้อให้เพิ่น ให้เอาไปนวดอยู่เรือน เราก็บ่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะว่า เครื่องนวดนี่เป็นจั่งใด โอ้ก็ <laughs> หนังหลังเลยเป็นจั่งซี้เนาะ นี่แม่เพิ่นก็ลองนวดแหน่ พ่อก็ลองนวดแหน่ แล้วเราสิมาให้เบิ่ง ว่าหน้าสีหน้าเพิ่นหน้าตาเพิ่นตอนที่ได้เครื่องหรือว่าซื้อให้แล้วเนาะ เนี่ยลิต้าสิเอาขึ้นให้ต่างหากซะ ยิ้มเปื่อยๆอยู่ <laughs> ก็ถือว่าเราหั้นยิ้มแย้มแจ่มใสมีสีหักขึ้นมาหลายเติบ หลายกว่าตอนที่อยู่เรือนอยู่บ้านเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านหั้นมีแต่สองเฒ่า แล้วบัดนี้หั้นเพิ่นหั้นอยากมาแล้วอยากมาบ้านแล้ว แต่ว่าอาริต้ากับอ้ายเผิ้งแล้วก็เอื้อยอ้ายเผิ้งหั้นยังอยากให้เลาอยู่เวียงอยู่ เอื้อยอ้ายเผิ้งลมจั่งใดก็ จั่งใดก็สิมามื้ออื่นมื้ออื่น อ้ายเผิ้งลมก็จั่งใดก็สิมามื้ออื่น แล้วบัดนี้อาริต้าก็เลย เอ้ย เดี๋ยวสิโทร โทรเว้าโทรลมเกลี้ยกล่อมเลาเนาะว่าให้เลาอยู่ก่อนเพื่อให้ร่างกายเลาหั้นแข็งแรงขึ้นดีขึ้น ญ้อนว่า ยาที่เลากินหั้นเนาะ ยาปอดที่เขามาให้กินหั้นมันแพ้ มันแพ้แล้วเฮ็ดให้เลาผื่นขึ้นหรืออิหยังขึ้น แล้วบัดนี้เพิ่นหาก็ไปเปลี่ยนยาใหม่มื้อวานนี้ แล้วเพิ่นหั้นอยากมามื้ออื่นเลย แล้วก็เลยว่าโทรไปหาเพิ่น ว่าว่าเป็นจั่งใด อยู่ก่อนเป็นใดพ่อ บ่ต้องเป็นห่วงดอกเรื่องเงินเรื่องคำ เลาหั้นคิดคิดเพราะว่าเลาหั้นไปอยู่เรือนของ ครอบครัวผัวเอื้อมุกเดะ ครอบครัว ผัวลูกสาวแล้วรู้สึกเกรงใจเนาะ เพราะว่ามีเด็กน้อยอีก คนหลายอีก แล้วเลาเป็นหั้นคล้ายคล้ายคือเป็นวัณโรค เป็นโรคที่แบบว่า หลายคนหั้นน่ารังเกียจหรือว่ามันอาจจะติดกันง่ายหั้นนะ ให้เลาหั้นเกรงใจ เลาหั้นอยากมาแล้วบ่อยากอยู่แล้ว และถ้าอยู่น่ะก็คันสิอยู่ก็อยู่ใกล้แถวใกล้ บ่อนที่เอื้อมุกอยู่มันจึ่งสะดวก อาจจะเช่าห้องหรือว่าบ้านพัก อาริต้าก็โทรบอกว่า เออ เราสิโทร อั่น เราสิลมกับเอื้อมุกให้หาห้องหรือว่าหาบ้านพักให้ จะอยู่สองเฒ่า คันเจ้าเกรงใจ คันเจ้าบ่อยาก อั่น อยู่ใกล้ลูกใกล้หลาน ย้านลูกหลานติดก็ให้อยู่ก่อนจักอาทิตย์หนึ่งจึ่งกลับบ้าน เพราะว่าให้เบิ่งว่ายาที่หมอเอามาให้ใหม่นี่โอเคบ่ เซาเมื่อยแล้วบ่ ดีขึ้นแล้วบ่เนาะ ก็เลยว่า เกลี้ยกล่อมเลาได้ยินอาหมกว่าเลาหั้นฟังความอาริต้า ก็บ่รู้ว่าเลาสิเอาตามความอาริต้าอีหลีบ่เพราะว่าลมไปลมมาเลาแล้ววางสายนะแล้วเราสิลองโทรหาอีกจักบาดหนึ่ง มาฟังเสียงเด้อ
โอ้ย ลูกไผเว้าคำหนึ่งแล้วก็หยุดจึ้งโลดแหล้ว คันเอื้อยเว้านี่นะจั่งใดก็สิเมือ ดีแล้วที่เจ้าโทรมาลมเลาอะ เลาฟังความที่เจ้าเว้า
ก็คือเพิ่นหั้นเป็นห่วงเรื่องการใช้จ่ายลูก ย้านเปลืองลูก เว้าว่าลูกลูกหั้นเบิดนำพ่อนำแม่หั้นหลายแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็เว้าเพื่อให้เป็นกำลังใจเลาแหน่หั้นแหละว่าบ่เป็นหยังเงินคำเราก็หาใหม่ได้คุมื้อ เสียไปก็ดีกว่าชีวิตพ่อคนหนึ่งเนาะ ถ้าเสียไปเราหาใหม่บ่ได้เดะ เราก็เลยเฮ็ดหยังเราก็อยากเฮ็ดให้มันสุดเฮ็ดให้มันดี ยาที่เลากินก็อยากให้ได้ยาดีປິ່นปัวเลาที่มันถูกหั้นนะ สิถูกสิแพงเราก็พร้อม พร้อมจ่าย ก็เลยบ่อยากให้เลาเป็นห่วง คิดนำเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ ซึ่งว่าเอื้อหมกก็เลาก็บ่มีกำลังทรัพย์หลายก็มีแต่อ้ายเผิ้งนี่แหละ เอื้อหมกก็เป็นแบบว่าดูแลพ่อแม่แบบใกล้ชิดเอาแหละ ส่วนอาริต้ากับอ้ายเผิ้งน่ะแม่นจะส่งเงินไปให้เนาะ
ได้เด้อลูกเด้ออ่ะใส่แล้ว
โอ้ ตุ้ยพี่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออคือที่แล้วมามันเพิ่นเพิ่นบำรุงเด้
นั่นแหละอยากให้เจะอยู่ก่อนอาทิตย์หนึ่งสรุปอยู่เนาะ
เอออยู่แล้วอยู่ให้ก็ได้ฉันแม่แต่แบบเอออ่ะอ่ะ
นั่นแหละอยู่ก่อนอาทิตย์หนึ่งแล้วจังเมื่อ กำลังเบิกบานนะ
จนว่าเมื่อไปก็เศร้าหมองอีก
บำรุงหมดน่ะพญาเจ้ามันตายแล้วเสือมันตายแล้วมันมีสามคนในเสามึงก่อนนั่นผู้เดียว
สรุปเพิ่นให้ยาบำรุงบ่
มีสามคนเว้า
สัญญาณบ่อยากดีเนาะทุกคนเพราะว่าเราเดินทาง
เออบนก่อนนั่นแหละเออ
ใส่แม่เด้อซะ
มันน่ะโลกมันตายแล้วแต่เสือยังคบอยู่เด้แม่
คือได้ใส่คองามแท้ใส่แขนงามแท้
แม่เอ้ย
เขาเจ้าแถมให้บ่
เอาคนแทนมาเด้
เออ
แทนมันพลักแขนกับวันนี้แล้วบ่มันก็บอกเอาเรื่องแต่
สบายดี
สบายด
เป็นีจั่งใดโอ้ตุ้ยพี่คือพอเลยเนาะ
ขอบมุกขอบใจเจ้าลูกเด้อ
โดยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ <laughs> ไอ้เพิ่งจะเบิ่ง
ใส่ให้เบิ่งเด้อ
ยังแม่
ขอบใจเด้อลูกเอ้ยจริงยานได้แล้วเด้อ
เอาบอกกับเราเนี่ย
ได้ยัง
ทำไม ได้นี่เด้
ได้ใส่แขนใส่คอ
อิหยังอะน่ะ
เอาขึ้นกัน
เขาเจ้าแถมให้แบบว่า
ไอ้คอ ตะลักแขน
ใส่คอยัง
แบบว่าคล้ายๆคือซอยให้เลือดลมไหลเวียนนี่บ่เราก็บ่เข้าใจ
ของข้าเจ้า
เออ
เออเลิศล่มไหลเวียน
ไรเวียน นั่นแหละ
เป็นกะ
บางคน
เป็นกี้กับหัวใจอีกเนาะ
บางคนบ่รุดบ่ลืน
ความดันอีกกับบรุษบกขึ้นบกเกิน ไปเอกภาพใส่นี่แหละ
ใส่ ใส่แล้วบ่อันเครื่องจักรนะ
ข้าเจ้าแถมกับอันนั้นแหละ แถมกับอันเหยียบอะไรลูกเอ้ย
เออมันเป็นยา
โดยใส่แนวเหยียบ
พ่อก็ดีใจแล้วขอบคุณขอบใจเด้อลูกเด้อ
แนวเหยียบได้ใส่เหยียบให้เบิ่งแหน่เหยียบแล้วบ่
เหยียบไปเด้อใช้เอื้อเจ้าถ่ายเลย
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่
เดี๋ยวมาลูก เออ เพิ่นให้เหยียบให้เบิ่งได้เลย
เหยียบบ่เป็น
เอาเพียงเป็นเหยียบ
เออยังคง
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเด้หั่น
ฮะ เพิ่นเหยียบ
เหยียบแล้ว
มาเบิ่งให้ดอก
ให้พระเฒ่าพระเฒ่านอกยังเหยียบ
ลองให้เบิ่งดูหั่นพ่อเฒ่าดองเป็นจั่งใด
เอ้ยนอก ฮะให้นอกเบิ่งเลยฮะ
ให้พ่อเฒ่าดองก็ได้
บ่ไปไป วันนี้ให้กันพอพอได้
โอ้โหเสือ
ต้องเหยียบเหยียบก่อนเรายังไม่ได้
เออ
มาเบิ่งเนาะว่าเพิ่นจะใช้งานแบบใด
ใส่งานแบบไป
ใช้ละเห็นแล้วเห็นแล้ว
เด้เด้เด้ใส่เด้
ไม่ใช่
เด้
อ๋อ เป็นเครื่องเหยียบเครื่องสั่นบ่
แม่นมันเฮ็ดให้กระตุ้น ป้ายประสาทที่ว่า อันคล้ายๆว่าอายุหลายแล้วมันตายแล้วนะ อันนี้คือบ่ใส่แล้ว แบบมึนตีนไปยังไงเด้ ใส่ นิต้า
เออ <laughs>
แฟนผม
เออ
จังหน่อยพอปูเห็นแล้วแล้วพอสิเหยียบ
โอเคโอเค
เดี๋ยวยังสี่นาที
นี่เลยเชียว
เหยียบเท่านึงสามสิบนาที
อืม
แม่นเลยทำงานครับ
เดี๋ยวจะหน่อยก่อนเพราะเอาโบเบลเราเห็นเลยเด้
อิหยัง
เรียน
เอาแล้วก็เลยว่ามัน
อิหยังล่ะ
เครื่องไปแล้วก็เลยบ่ใส่
โอเคเป็นเงินกีบเท่าใดหาหมกเจ็ดล้านเห็นบ่
เครื่องไป ฮะ
เงินกีบเท่าใดก็
เจ็ดล้านแปดแสนสามพันเท่าไรเลขสาม
อืม
อัน
เขาแถมยังให้อะนะ
แล้วก็แถมใส่ข้อใส่ข้อนี่เซละร้อยแถมให้กับใส่แขน
ร้อยบาท
ร้อยเหรียญ
โอ้ เศษละร้อยค่ะนะ
มันเพื่อสุขภาพมาได้แบบเฮ็ดให้แบบว่าหนึ่งหายใจสะดวกสองเฮ็ดให้เลือดไหลเวียนดีมันเป็นไฮเกียนะ
อืม
มันคล้ายๆว่ามันนั่นธาตุเบื่อนะมันป้องกันธาตุเบื่อป้องกันแสงโทรศัพท์ไม่ยั้งเวลาเขาลมโทรศัพท์นะเด้
อ๋อเอา ให้เพิ่นใส่ซะ
ตามที่ใส่
ได้ละหาห้องเด้อมุก
บ้านบ้านครูบ้าวะนี่
เอามุก
ฮะ
หาห้องหาหยังแหละมาแล้วบอกเฮาเด้อ
เออเออสิถามเพิ่นอีกบาทหนึ่ง
โอเคเพิ่นว่าเพิ่นสิอยู่เพิ่นสิอยู่อาทิตย์หนึ่ง
เด็กเจ้า เจ้าเว้าแล้วอยู่จ้องพ้องเลยได้ลูกไผ่ลาเว้าบัดเอื้อยเว้านะบ่อยู่นอกเมื่อเลยก็มีแต่ให้เอื้อยแม่นะ
เนี่ยตัวจมใช่แล้วว่ามีแต่ว่าบ่มีเงิน
อู้ยก็จะล ใจ คือว่าเอื้อยนี่มากกักขังหน่วงเหนียวแล้วอะนะเอื้อยไม่รู้ใจเอื้อยแล้วอยากให้พ่อแม่อยู่ดีอะนะเพราะว่า
เออ เอา คือเฮาเว้ากันหั้นแหละโอเคเท่านั้นแหละเด้อ
โอเคบ่บ่อัดคลิปแล้ววะ
แล้วแล้ว
เอา <laughs> โอเค
บ๊ายบาย
บายแล้วขอบใจเด้อขอบใจแม่
สิฮอดบ้านแล้วนี่กะ
โอเคเดินทางปลอดภัย
โดย
เดินทางปลอดภัย
โดย
เอาให้พรแน่
เจ้ามีสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง
เราเอาสุขภาพให้เจ้าเราก็ได้สุขภาพ
เจ้าก็สุขภาพแข็งแรงหาเงินหาทองให้รวย
เอ้าลูกชายก็เอ้า
เงินสะดวกหมดเลย
เอาบ่บ่มึงไม่ใช่ว่าขี่รถเมล์
บ่บ่กูเมื่อรถกูเองซะโอ้ได้ใส่แค่นี้เนาะ
เอาว่าน้ำแน่
เอาได้ได้
ขอบใจทุกสิ่งอย่างเด้อลูกเอาว่า
ขอบใจทุกสิ่งอย่าง
เออบ่ต้องขอบใจดอกบ่เป็นหยัง
อ้าวขอบใจละลายลายว่าว
อยู่ต่ออาทิตย์หนึ่ง
เออพอดีใจที่เพิ่มมาอยู่อีกสองปีดีใจความดีใจ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้เว้าอิหยังก็เพิ่มอายุอีกสองปี
หาเงินหาทำรับด้วยเงินทอง
หาเงินหาคำมันมันได้หลาย
เพิ่มอายุอีกสามปี
มาอยู่อีกสามปีหนึ่งแล้ว
หาเงินบ่ได้นะนี่
อยู่อยู่พอจะอยู่สามปีอีกต่อไป
ยังอยู่ได้ดอกสุขภาพแข็งแรง
ยังจะเห็นลูกเห็นหลาน
โอเคเดี๋ยวเมื่อบ้านสิเมื่อยามบ้านเองดอก
ได้ ได้
โอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
เอาเดินทางปลอดภัยนะบาย
ปิดคลิป
เอ้ยอันนี้ห้าคลิปจะถ่ายฮะ
แม่นถ่ายแบบสมเลเทมา
คลิปในการเดินทาง
คนทาง
มันคือเป็นอันนี้นี่
แล้วเขาไปสั่นแล้วคือโทรไปเยี่ยมยามพอแล้วก็เดินทางกลับบ้าน
เอาสิบห้า Pro Max เจ้าหาบ่ดีมันแจ้งมันจะคมกว่าเด้
ถ่ายละถ่ายเลยถ่ายเลย อ๋อปิดคลิปเลยนี่
เอาก็ปิดเลย
ปิดดิ
เอาปิดตีนี่
เอา เที่ยงกันอยู่อันแหละ
มันสั่นนี่
ปิด
เขาจับให้นี่เอาเว้าดูคลิปเจ้าของฮะ
ก็ยังให้เจ้าเขานำเขาบอกคน
เอาบ่
เออก็เว้า
เดียวหมดคลิปเลย
เอาเบิ่ง
เอากู
เอาเบิ่ง
เออมากูปิดให้มา
จำจำเรคคอร์ด เอาดูเป็นยูทูบเบอร์คือว่าบ่ได้ถ่ายคลิปล้นแหละ
มีว่าเพิ่นสิเมื่ออาริต้าก็โทรบอกเพิ่นว่าให้อยู่ก่อนจักหนึ่งอาทิตย์เป็นได เพิ่นเป็นห่วงเรื่องเงินคำค่ะทุกคน อ้าวเราก็เดินทางมาฮอด ฮอดอันแถวรักสามสิบห้านี่แหละ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ
เออ
เดี๋ยวคลิปนี้เราจะลงก่อนเดี๋ยวไปฮอดบ้านจะถ่ายใหม่ บ๊ายบาย
สั่นอะไร